สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Burger Gaming นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม The Sims สี่ กันนะ วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้แค่มาจะมาสร้างตัวละครให้ดูเฉยๆนะครับ
Meshka Yemps. Nobi.
ก่อนอื่นเราต้องมาเลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ
Flu. Ah. Mushka.
นี่นะครับ เราจะเอาหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนชุด ออขอเลือกตาก่อนนะครับ ตา ตาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เท่นะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ชุดนะ
Ooh. Hmm.
ชุดชุดไหนดีครับ ชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้ดีกว่านะครับ สีมันได้อยู่ครับ แล้วก็กางเกงตัวนี้ดีกว่าครับ สีขาวด้วย รองเท้าคุยนะครับ นี่ ใส่นาฬิกาหน่อยนะครับ ใส่นาฬิกาก็สีขาวนะครับ
Uh-huh.
แหวนก็สีขาวนะครับ ทุกอย่างมันสีขาวหมด
Hmm. Ah. Hmm.
นิสัยนะครับ นิสัยผมจะเอาเป็นแบบว่า นิสัยผมจะเป็นแบบโจรนะครับ ผมจะมาเล่นคอนเทนต์โจรนะครับ แต่วันนี้ผมมาสร้างตัวละครก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปผมจะมาเล่นเป็นแบบ
Sikafoos? Ah.
โจรนะครับ
Ah, Popsine. <laughs> Ah.
ตัวละครนี้นะครับ ผมจะ <coughs> ใช้ชื่อจากของในเกมเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเลือกชื่อจากในเกมเลยนะครับ <coughs> ต่อไป ที่เราจะสร้างอีกตัวหนึ่งนะคะก็คืออ๋อแต่ <coughs> จริงๆผมกะจะสร้างหมานะครับ แต่ว่าเอาตัวละครตัวเดียวดีกว่า ต่อไปนะครับ มาแต่งชุดต่อ <coughs> ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเอาสองตัวนะครับ เอาตัวเดียวดีกว่านะครับ ตัวละครงั้นเรามาดูชุดต่อไปกันเลยครับ
Ah.
อยากได้ชุดสีขาวนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจว่า ผมจะแต่งขาวนะครับ <coughs> นี่ครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ชุดชุดนี้ก็ได้ขาวนะครับ ได้แล้ว รองเท้าเราก็จะเป็นขาวนะครับ เป็น เป็นสีขาว สีขาว นี่นะครับ สีขาวได้แล้วนะครับ ต่อไปชุด ออกกำลังกายนะครับ ชุดนี้ <coughs> เป็นชุดออกกำลังกายนะครับ ชุดออกกำลังกายเราก็เอาสีขาวเช่นเดิมครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้ผมตั้งใจว่าจะทำ ทำเป็นชุดโจรนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใส่สีอื่นนะครับ เราจะใส่สีขาวหมดเลย เราจะเล่นเป็นโจรนะครับ คอนเทนต์นี้ โจรก็คือไปปล้นของคนอื่นนะครับ โดยบ้านเรานะครับ จะไม่มีอะไรเลย เราจะเล่นแบบว่า เราจะเล่นเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่เลยครับ เหมือนหมายถึงว่าไม่มีของอะไรในบ้านเลย เราจะไปปล้นเอานะครับ ใช่เลย นี่นะครับ ชุดนอนเสร็จแล้วนะครับ ชุดเที่ยวเลยต่อเลยนะครับ ชุดเที่ยว ชุดเที่ยวก็ประมาณนี้นะครับ ตาเราก็ไม่เอานะครับ เราจะประมาณหน้าอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปชุดว่ายน้ำนะครับ ชุดว่ายน้ำ เราจะเอาแค่กางเกงนะครับ กางเกง ต้องสีขาวอย่างเดียวนะครับ นี่ อย่างนี้เลย ต่อไปชุดกันหนาวนะครับ ชุดกันหนาว เราก็จะเน้น นี่นะครับ เน้นสีขาวหมดเลย กางเกงเปลี่ยนนะครับ เอา เอาสีนี้นะคะ นี่นะ อย่างนี้นะครับ ชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายชุดนี้เลยนะครับนี่ กางเกงนี้เข้าอยู่แต่ว่านี่ทำมีสีขาวพอดีเลยนี่นะครับ เรียบร้อยครับ แต่งตัวละครก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไป สร้างตัวละครเสร็จแล้วเราก็จะไปสร้างบ้านต่อเลยนะครับเดี๋ยวเรา เลือกรูปก่อน เรียบร้อย สร้างบ้านนะครับผมเหมือนกับที่ผมบอกก็คือเราจะสร้างเป็นหลังเล็กๆก่อนแล้วเราจะใช้วิธีการปล้นเงินกันนะครับปล้นเงินคนอื่นเอา นี่นะแล้วก็ เอาพื้นที่แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเข้าสร้างเลย เราต้องดูจำนวนเงินด้วยนะคะว่าเราจะ สร้างแค่ไหนก่อนเพราะว่า เราสร้างตัวละครมาใหม่อ่ะในเกมเขาจะให้เงิน เงินจำกัดนะครับเหมือนกับว่า ถ้าเราตอนแรก เขาจะให้ประมาณ เริ่มเกมมาเขาจะให้ประมาณ สองศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้เราซื้อบ้านไปแล้วก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสร้างบ้านโดยงบที่แบบไม่เยอะมากนะครับ สร้างเป็นหลังประมาณไม่ใหญ่มากแล้วก็ เราก็จะมาค่อยๆทำให้มันเป็นหลังใหญ่กันนะครับเราก็จะสร้างไว้ก่อน เอาเอาที่แบบว่า เราสามารถนอนได้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาขยายไปเรื่อยๆ จนมันใหญ่นะครับ นี่นะก็เอาแค่นี้ ห้องครัวเราก็จะไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะมีแค่เตาแก๊ส แล้วก็มีมีอันนี้นี่ครับ ตู้เย็น แล้วก็ที่นอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำ ที่นอนก็จะ ที่นอนก็จะแบบนี้นะครับ ห้องน้ำเราก็จะไว้ตรงนี้ ห้องน้ำเราก็จะไว้แค่ตรงนี้นะครับนี่ตรงช่วงแค่นี้ เราจะไม่ใช้อะไรเยอะนะครับ เราจะเอางบที่มีเหี่ยงก่อนนะครับ นี่แค่นี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ด้วยครับ แต่มันเล็กไปนะครับเดี๋ยวเราต้องขยายใหญ่นิดนึง มันเล็กเกินไปนะครับ นี่นะ ที่อาบน้ำ หลังคานะครับ หลังคา แล้วก็สี สีบ้านนะครับ สีบ้านก็จะประมาณนี้ นี่ เราก็จะใส่สีบ้านเข้าไป ตอนนี้เงินยังเหลือนะครับ เราเราซื้อทีวีให้เขานะครับ ซื้อทีวีให้เขาดีกว่านะครับ ทีวีเราจะเอาแค่ แค่ตั้ง ตั้งโต๊ะนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ เราจะเอาแค่นี้นะครับ ทีวี เราต้องเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าไฟด้วยนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยครับ ตอนนี้เขาง่วงนอน ตื่นมาก็ให้เขาทำอาหารนะครับ ทำอาหาร เราให้เขาตื่นกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยกันนะครับ แล้วเรา เราก็จะไปปล้นกันนะ ตื่นแล้วนะครับ คอนเทนต์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาสร้างตัวละครแล้วก็มาปล้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ รอให้เขาทำข้าวก่อน เต็มตัวนะครับ เราจะไปบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่เป็นบ้านดาราเก่านะครับ ซึ่งบ้านหลังนั้นนะครับ ก็ ดาราคนนั้นก็ได้ตายไปแล้วนะครับ หมายถึงว่า อันนี้เราจะไปบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะไปปล้นของเขากัน ของเขาก็ยังอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าไม่มีคนอยู่ ก็คือหลังนี้นะครับ เราจะไปปล้นเงิน แต่ผมจะบอกว่าการจะเราจะปล้นได้ เราต้องผ่าน การ์ดหน้าบ้านเขาก่อนนะครับ เขาจะมีการ์ดดูแลบ้าน ถึงเจ้าของบ้านเขาจะตายไปแล้วแต่การ์ดก็ ยังอยู่นะครับ นี่นะ เราก็จะ เอาเงินให้นะครับ ต้องเอาเงินยัดนะครับ เราถึงจะเข้าได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะปล้นได้หรือเปล่านะ ผมต้องลองดู เพราะว่าเห็นเขาบอกว่า ถ้าจะปล้นมันต้องมี skill นะครับ skill การการปล้น แต่ผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้นะครับ อ๋อ เราลืมไปนะครับ เราต้องทำอาชีพนี้กันก่อนนะครับ เราถึงจะเป็นโจรได้ เดี๋ยวนะครับ ผมเล่าให้ดู ผมลืมไปเลยครับ เราต้องทำอาชีพนี้ก่อน เราถึงจะปล้นได้นะ อาชีพที่ นี่นะคะ ต้องอาชีพนี้นะครับ งั้นเรากลับบ้านกันก่อนเลยครับ ต้องทำอาชีพนี้นะครับ ตอนนี้เรายังปล้นไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มี skill ในการปล้น ยังไม่มี skill ในการปล้น เราก็จะปล้นไม่ได้ เราต้องกลับไปทำ skill ก่อน skill
Mimichara?
อ๋อประตูห้องน้ำไม่มีนะครับ เราลืมใส่ประตูห้องน้ำนะครับ ใส่ประตูห้องน้ำก่อน แล้วก็อาบน้ำด้วยนะครับ ดูทีวี มาครับเรามาดู skill กัน ปล้นกันดีกว่า มาเขาให้ทำอะไรนะครับ นี่เขาจะมีบอกอยู่ เขาจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าให้เราทำอะไรนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ เขาจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าให้ทำอะไรนะครับ นี่ ให้มาคุยกันนะครับ เดี๋ยว อ๋อ อ๋อคุยไม่ได้ คุยกับคนนี้ก็ได้ คุยกับคนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ skill การเป็นโจรเราต้อง เข้าไปคุยกับเขาก่อนนะครับ
Marcus.
Uh-huh. Niara. <laughs> Chelner. <laughs> Gumgane. Tribal Dorm. Awavine. Gala. Shibi Yaba.
Guna and Yudo.
Ah, Floopy. Oh, and Fora.
Mark.
<laughs>
<laughs>
ก็ผมขอจบคลิป การสร้างตัวละครแล้วก็ การเป็นโจร <coughs> ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับ อี พี นี้ผมขอ จบไลฟ์นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ